อย่าอย่าคิดแบบนี้นะครับ เมื่อท้อแท้สิ้นหวัง จงอย่าหยุดที่จะทำหยุดที่จะพาชีวิตเนี่ยก้าวไปข้างหน้านะครับ อย่ายอมแพ้ครับ ให้คิดแบบนี้ว่าความทุกข์เนี่ยมันเป็นธรรมชาติครับ ไม่ว่าคุณจะรวยจะทุกข์นะครับ เอ้ยไม่ว่าคุณจะรวยจะจนนะครับ มีความทุกข์กันทั้งนั้น ถ้าเราไม่ยอมรับว่าชีวิตเนี่ยมีความทุกข์เหมือนเป็นธรรมชาติ เราจะจมอยู่กับทุกข์ครับ แต่ถ้าเรายอมรับนะครับ เราจะก้าวข้ามมันไปได้ โดยให้เราคิดแบบนี้ครับ ความทุกข์แม่งขี้หมูขี้หมานะครับ แล้วก็ให้เรามีสติปัญญาเหนือความทุกข์ ให้เราแบบถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ที่เราจะผ่านพ้นไปแล้ววันข้างหน้าเมื่อเราเจอความทุกข์แบบเดิมๆ มันก็จะเฉย มันก็จะไม่รู้สึกอะไร เหมือนกับว่าสมมติคุณเคยอกหักสักห้าครั้ง ครั้งที่หกเนี่ยผมว่าคุณก็เฉยๆแล้วกับการอกหัก คุณก็อาจจะแบบ เฉยๆอ่ะ ขอให้เจอคนที่ดี ก็โอเคพอนะครับ อะไรแบบนี้เห็นไหม เมื่อคุณเจอมากๆอ่ะ คุณได้เรียนรู้ครับ ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเจอความทุกข์แบบไหน คุณจะได้เรียนรู้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ผม Powerbenz